ว่าแต่ล้วงคอหรือยัง
เอาล้วงคอทำไมอ่ะ
ล้วงคอหรือยัง
ล้วงคอทำไมอ่ะ
บอกให้ล้วงคอไง
ทำไมต้องล้วงคออ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นธรรมเนียมคือ เดี๋ยวนี้สมัยนี้นักดนตรีอ่ะเวลาที่เขาร้องเพลงเสร็จก็ต้องล้วงคอ
ได้แหละแต่ถ้า
โดน
หนูร้องผ่านถ้าหนูผ่านออดิชั่นหนูจะมาร้องเพลงนกกระ
โดน เออ
นกนกอะไรวะกระจงหัวนกนกกระจงหัวจุก
นกกรงหัวจุก
เออไอเพลงใต้อ่ะ
ไหนลองสิ
ร้องไม่เป็นยังไม่ได้ฝึกร้องเลย
ต้องฝึกดิมันจะร้องแบบ
อะไรแควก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 อะหนูร้องได้อยู่ท่อนเดียว
เสียงนกกรงหัวจุกมันริกเนี่ย
เออก็
จกวิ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 กจกจกวิกกุลิตติแควด
เอออันเนี้ย
ไปฝึกมาซะ
หนูจะไปฝึกมาร้อง
ว่าแต่ล้วงคอหรือยัง
เอาล้วงคอทำไมอ่ะ
ล้วงคอหรือยัง
ล้วงคอทำไมอ่ะ
บอกให้ล้วงคอไง
ทำไมต้องล้วงคออ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นธรรมเนียมคือ เดี๋ยวนี้สมัยนี้นักดนตรีอ่ะเวลาที่เขาร้องเพลงเสร็จก็ต้องล้วงคอ
แดะ ล้วงแล้ว
ไม่
ล้วงคอ ลุงล้วงให้หนูดูก่อนดิ
ล้วงไปแล้ว
ก็ล้วงใหม่
ล้วงใหม่ไม่ได้วันอื่นได้ไหมติดไว้ก่อนพรุ่งนี้พี่ต้อง
ไม่ได้
พรุ่งนี้พี่ต้องพรุ่งนี้พี่ต้องอัดงานพากย์เสียง
ไม่ได้ อันนั้นเรื่องของพี่นี่
เอ้ยล้วงก่อนเร็วติดไว้ก่อน
เออ
ไม่ นี่เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนใช่ไหมเราทำปากแบบเป็นวงวงใช่ไหม
ดำมาเป็นวง
เสร็จปุ๊บ เราเป็นวงวงแบบเป็นวงวงอ่ะ
เออ
แล้ว เราเอานิ้วอ่ะ ล้วงเข้าไปอ่ะ แล้วไปกดกดกดมันลงอ่ะกด กด
โกรธทำไมอ่ะ
พอมันไปถึงคอใช่ไหมสุดนิ้วอ่ะแล้วกดลงอ่ะแล้วมันจะฮึเงี้ยมันจะฮึ
แล้วทำไมหนูต้องล้วงแล้วทำไมหนูต้องทำตามแล้วทำไมหนูต้องทำอะไรที่มันทุเรศทุเรศด้วย
ไม่คาดหวังนะเนี่ย
คาดหวังด้วยเหรอทำไมคาดหวังอะไรกันนี่ไม่น่าคาดหวังวะ
อืมอย่าลืมจดมานะฟังรอฟังอยู่
อะไรวะอะไรคือล้วงคอวะ หนูต้องล้วงคอด้วยเหรอ หนูต้องไปจริงๆเหรอ หนูต้องล้วงคอจริงๆเหรอ มันคือคำอ๋อคำทักทายเหรอล้วงคอ อะไรอ่ะโอ้
มาดิ
คิดเยอะอะ
อย่าคิดนาน
คิดนานด้วย
ล้วงคอเอามือเข้าไปในคอแล้วก็เอามือกดแล้วก็อ้วกออกมา
กดโคนริ้น
อ่า
เอาโคนลิ้น โอ้ แหละ อะแล้วไงต่ออ่ะ หนูไม่ get อ่ะ แล้วเงียบกันทำไมอ่ะ เงียบ เงียบกันทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยินเลยเสียงอะไรอ่ะ
ก็แหละเมื่อกี้ไง
เร็ว
ทำมาเหรอ
ใช่ทำแล้ว
ล้วงคอ
ล้วงแล้ว
เฮ้ย
เร็วๆเอาใหม่
ก็ล้วงแล
ห้ามปิดไมค์สิห้ามปิดไมค์
้ว
เราปิดไมค์อ่ะ
ปิดไมค์ทำไมหนูไม่ได้ปิด
อ่ะขออีกรอบหนึ่งดิอยากฟัง
เร็วๆเอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง
จะได้รู้ว่าทำจริงไม่จริง
ไม่เอาเดี๋ยวมือเลอะ
เออเลอะก็ล้างได้มือเลอะเวลาขี้เราไม่ล้างมือไง
ไม่
แล้วเอามือที่ล้างขี้ไม่อุล้วงคออะไรวะเนี่ย
หนูต้องล้วงคอจริงๆหนู
อืม
มันเป็นการทักทายนะเอาดี
ทำไมลุงไม่ทำให้หนูดูก่อนดีทำให้หนูดูก่อน
เฮ้ยติดไว้ก่อนพรุ่งนี้พี่ต้องอัดพากย์เสียงติดไว้ก่อนพูดจริง
ไม่เอาไม่จีบดูทำให้ดูก่อน
พูดจริงเดี๋ยวค่อยทำให้ไป เคยทำเยอะแล้วด้วยไง
ดู ทำเยอะแล้ว
ทำบ่อยแล้ว เร็ว
อ่า ลุง
ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ คนฟินแลนด์มันก็อย่างนี้แหละ
จะทำให้เราเสียงดี
ต้องฝึกบ่อย
แล้วทำไมหนูต้องล้วงคออ่ะ
เดี๋ยวค่อยเฉลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ้าว
ๆไม่มีอะไรก็
รู้ แล้ว
ถือว่าเรา
ล้วงคอแล้วหนูได้อะไรอ่ะ
เป็นนักร้องเรา
เพื่อความบันเทิง
ใช่ถือว่าเราเป็นนักแสดงที่ดี
เออเราเป็น entertainer อะ
ใช่
entertainer entertainer
ใช่เราเป็นคน entertain เราเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าหรือภาษาศัพท์สมัยนี้เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์
เอ๊ะ
อินฟลูเอนเซอร์เหรอ
ใช่แค่หน้าตาดีก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้ว
ทันใหม่อะ
หนูหน้าตาไม่ดีหนูเป็นได้ไหมอ่ะ
ความสามารถไง
นะ อืม
เนี่ยล้วงคอเมื่อกี้เป็นได้เลย
ใช่ใช่จริงนี่ต้องฝึกนะฝึกบ่อย
ผ่านเลย
ฝึกบ่อยๆเหรอ
ๆใช่ยิ่งเราอยู่ฟินแลนด์นี่โหต้องฝึกบ่อยเลย
ต้องฝึกบ่อย
ใช่เพราะฟินแลนด์เขาสองกำโพกันอยู่
ๆคำโพคืออะไรอ่ะ
ไม่หมายถึงนิ้วเขามันยาว
นิ้วเขามันยาว
ใช่เขา
ใช่คนฟินแลนด์เขาเป็นมันเป็นธรรมเนียมคนฟินแลนด์เขา
ใช่นิ้วเขา
เวลา
เหรอ
ยาวแต่
เจอกันฮัลโหลฮัลโหลล้วง
ใช่
หนูอยู่ฟินแลนด์มา 9 ปีหนูไม่เคยล้วงคอเลยนะ
คอหน่อยอย่างเงี้ย อ๋อจำผิดประเทศทั้งนั้น ไม่หนูอยู่ผิดเมืองเปล่าเมืองที่หนูเข้าจะไม่ล้วงคอก็ได้เมืองอ่ะ
เออ
มันจะมีตรง downtown อ่ะตรงอำเภอเมืองอ่ะของฟินแลนด์อ่ะเขาล้วงคอกัน
ดาวทาวดาวทาวมันคือตรงไหนวะ
ใช่ใช่ ตรงอำเภอเมืองของฟินแลนด์นะเขาล้วงคอกันหนูไม่รู้เหรอ
ฟินแลนด์มีอำเภอเมืองด้วยเหรอ
ใช่อำเภอเมือง
ฮะ ฟินแลนด์พี่ฟินแลนด์มีอำเภอเมืองด้วยหนูอยู่มา9 ปีหนูไม่เห็นจะรู้เลย
มียันกิ่งอำเภอเราไม่รู้หรอ
จริง
เรา
ใช่
เราไปอยู่ประเทศไหนมาเอาดี
เอออยู่ฟินแลนด์ตรงไหนเนี่ย
หนูอยู่ตรงนั้นแหละอยู่
อยู่ฟินแลนด์อำเภอไหนแขวงไหนเนี่ย
ใกล้ๆเมืองหลวง
อยู่ฟินแลนด์แขวงไหนเนี่ย
เออแขวงไหน
ทำไมถึงไม่เออ
แต่มือหนูเค็มมากเลยอ่ะ
โอ้โห
แหละ
นี่แหละเดี๋ยวก็หวาน
มือมันเค็มอ่ะพี่สาว
หวานเจี๊ยบ
พี่สาว
ฮะ
พี่สาวล้วงคอหน่อยได้ไหม
ว่า เออ มันใช้มือล้วงไม่ได้
ไม่เป็นไรเมื่อกี้หนูยังใช้มือล้วงเลยหนูไม่ได้ล้างมือมาเค็มด้วย
มันผิดกฎของการล้วงน่ะ
อ้าว แล้วเมื่อกี้ลุงบ่อก
ใช
ให้หนูเอามือเข้าไปล้วงแล้วมันผิดกฎอ้าวแล้ว
หนูเอามือเข้าไปทั้งมือเลยเหรอ
หนูทำผิดกฎเหรอ ไม่หนูเอาเข้ากันไปแค่นิ้วดิแต่ก็เดี๋ยวก็เข้าไป4 นิ้วอยู่นะ
เข้าไปสี่นิ้วเลยเหรอ
ใช่
อือหือ
โอ้โห
พอดีมือเล็ก
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
อื้อหือ
พอหลังเพิ่มเป็น5 นิ้วได้ไหม
5 นิ้ว5 นิ้วไม่ได้
กล้วย
เหมือนผมไปซักผ้าแล้วแบบเครื่องซักผ้ามันเล็กแล้วพยายามยัดผ้าทั้งหมดเข้าไปในเครื่องซักผ้าสี่นิ้วอะ
นะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเอาไปแค่2 นิ้วเฉย
สองนิ้วเลยเหรอ
ๆเออ
แสดงว่าปากเราเล็ก
โอ้โห ฟินแลนด์
รู้ยังว่าอยู่แขวงไหนเนี่ยจำได้เปล่าจำมาอยู่ฟินแลนด์
อืม
ไม่รู้หนูไม่รู้ว่าอยู่แขวงไหนอ่ะ
อ๋อฟินแลนด์
สรุปหนูเพิ่งรู้ว่าฟินแลนด์มีอำเภอด้วย
เอออำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ใช่
อะฮะ อำเภอเมืองฟินแลนด์เหรอ
เมืองหลวงฟินแลนด์ชื่ออะไรนะ
ใช่
โพชิงกิ
อะไร เนาะไม่ใช่นั้นนะ
ฮะดงบังชิงกิ
คน
ใช่ใช่ดูบังชิงกิ
คนละที่แล้วมั้งเนี่ย
อำเภอเมืองฟินแลนด์คืออำเภอเมือง ฮะ ฟินแลนด์มีอำเภอ
ชิงกิจริงๆเหรอ
ใช่ใช่โพชิงกิอ่ะไว้โดดร่มแล้วหาปืนแล้วไปยิงกันเลยปุ้งปุ้ง
อุ้ย คนละเมืองฟินแลนด์แล้วนี่ไงเราไปฟินแลนด์เทียมเนี่ย เราก็เลยไม่ได้รู้วัฒนธรรมเขาคืออะไร
ใช่ใช่ อืมฟินแลนด์ หนูอยู่
แต่เราต้องฝึกนะ
ฝึก
เนี่ย2 นิ้ว
สองนิ้ว
ฝึกต่อไปก็สามสี่ห้าถ้าได้10 นิ้วนี่คือแบบ ก๊อตมาก
10 นิ้วนี่สองมือเลยเหรอ
เอ้า ที่สเตฟานนี่เขา20 นิ้วเลยนะ
จริงเหรอ
เย็ดยังไง 20 นิ้ว
20 นิ้วจริงๆเหรอ
ใช่แต่ใช้อย่างอื่นนะ
หนูอยากเห็นเลยว่า20 นิ้วมันเป็นยังไงอ่ะทำให้ดูดิ
โอ้อย่าไปเห็นมันเลย
หนูอยากดู
เออดูไม่ได้หรอก
หนูอยากด
หนูยังเด็กอยู่
ู
ยังเด็กอยู่
หนูอยากรู้หนูอยากรู้ไหนๆลุงก็เป็นผู้นำเทแล้วลุง
อืม
ก็ทำให้ดูหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้เรายังเด็กอยู่เยาวชนไม่ควร
อะไร
ใช่
ไม่เป็นไรหนูโตให้ก็ได้หนูโตให้ก็ได้
ยิ่งเราไม่ได้แบบไป ไหนโตสิ
ให้หนูโตเหรอ
หนูโตให้หน่อย
โต ให้หนูโตหนูได้อะไรได้ดูลุง
หนูได้อะไรอ่ะ
ได้ลุงดู20 นิ้วป่ะ
ไม่ได้แต่ว่า อยากดูไง
อืมแล้วหนูได้อะไรอ่ะ
นี่เดินบนอะไรนี่
โตให้ดูหน่อยเผื่อได้ผัวแถวนี้เอา
โต โตเหรอ
อืม
น่าเขินน่ะ
นักนักเขินคืออะไร
น่าน่าเขินน่าเขินคืออะไรอ่ะ
ถ้าเขินคืออะไร
ฟินแลนด์ฟินแลนด์ต้องฟินแลนด์ฟินแลนด์ฟินแลนด์
ก็น่าเขินก็คือเขินยังไงน่าเขิน
อ๋อน่าเขิน
อ่า
ต้องเข้าใจว่าฟินแลนด์ฟินแลนด์
นึกว่าอำเภอเมือง
เขินอ่ะ